ลูกลุงเพชร ลุงเพชรแท้ๆเลยครับนี่เด้อลูกลุงเพชรแท้ๆเด้อแต่ว่าแม่เพิ่นเพชรอุดร
พ่อตัวนี้ควายเพิ่นออกมาจากไสครับ
ออกมาจากในห้อยละล้านครับ
โอ้แม่นเจ้า
ออกมาจากในห้อย
แม่นเจ้าคิงพ่อดำมาก่อนบ่ครับ
แม่นครับ บัดผมเลยมาเปลี่ยนชื่อเป็นอันเจ้าลุงเพชร กับเจ้าชิงโพธิ์ดำนั่นล่ะ
พ่อคือสไตล์ลุงเพชรเลยเนาะ
แม่น สไตล์ลุงเพชรเล่นล่ะนี่ แล้วเราก็อายุเราก็ท่านได้หลายเนาะ อายุเรายังหน่อยอยู่
แม่นครับผมว่าเพิ่นสิใหญ่ได้หลายครับพ่อ
โอ้หลาย
เพิ่นได้แค่ฟันคู่หนึงคู่ที่สองกำลังเริ่มขึ้นครับ
แมน ครับกูที่สองกำลังขึ้น หัวก็ล้นนั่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 นเห็นไหมนั่น
อืม
หัวก็ล้นน่ะคู่สองนั่น
<laughs> พ่อเชื่องคักเนาะ
แมนหัวก็ล้น
โอ้ยควายแม่พี่น้องควายตัวบักใหญ่ครับเชื่องคัก
เที่ยง แมน
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อคลิปนี้พ่อจะเปิดแบงพ่อพันธุ์เนาะ
ครับแบงค์พอพันครับ
จากโตครับ
ตัวเดียวนี่แหละครับ
ตัวเดียวเลย
ครับ
แข็งๆนะพ่อเนาะ
ตัวเดียวแขนแขนโผดโผดล้นเนี่ย
พ่อซื้อว่างไหนครับขออนุญาตถาม
พอผ้านิจิตงามครับ อยู่บ้านโคกเปียตำบลมันข้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ครับ
ควายที่พ่อจับอยู่นี่เป็นคือตัวใหญ่เลยครับ
อ่าตัวใหญ่อยู่ครับเป็นลูกลุงเพชรไหมครับ ลูกลุงเพชร ลุงเพชรแท้ๆเลยครับนี่เด้อลูกลุงเพชรแท้ๆเด้อแต่ว่าแม่เพิ่นเพชรอุดร
พ่อตัวนี้ควายเพิ่นออกมาจากไสครับ
ออกมาจากในห้อยละล้านครับ
โอ้แม่นเจ้า
ออกมาจากในห้อย
แม่นเจ้าคิงพ่อดำมาก่อนบ่ครับ
แม่นครับ บัดผมเลยมาเปลี่ยนชื่อเป็นอันเจ้าลุงเพชร กับเจ้าชิงโพธิ์ดำนั่นล่ะ
พ่อตอนนี้เพิ่นอายุและความสูงหลายปานใดแล้วครับ
สามปีห้าเดือนครับ สามปีห้าเดือน
ได้ฟันคู่หนึงเนาะพ่อเนาะ
ฟันคู่หนึ่งคู่สองกำลังลน
โอ้คู่สองกำลังโลน
ครับ ครับ
ความสูงได้พ่อ
สูงร้อยห้าสิบห้าครับ ร้อยห้าสิบห้านี่แหละ
พ่อเพิ่นนิสัยดีนะพ่อเนาะ
นิสัยดีครับ นิสัยดีหู้ ห่วงกินยา
อืมห่วงกินยา พ่อเลี้ยงแบบใดครับเลี้ยงเพิ่น
<laughs> ก็เลี้ยงนี่ละก็มีเสริมแหน่จักน้อยกับหัวอาหารนี่แหละครับกินยาเฟี้ยง
อ๋อคืออาหารหลักคือหญ้าฟางเนาะ
แมนครับ
มีอาหารเสริมนิดหน่อย
แมนอาหารเสริมนิดหน่อย
เออพ่อยกหัวขึ้นนะครับเออโอ้รอเลยครับพ่อ
ครับครับ หยุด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  ไงเพิ่นสมัยนั้นเพิ่นเคยไปเข้างานเกษตรอยู่เด่นนี่ แต่ตอนเพิ่นน้อยๆแต่อยู่กับนายห้อยเล่าพุ่นนะ
ในห้อยก็ถือว่าเป็นคนที่คัดควายดีอีกผู้หนึงเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็สุดยอดแล้วครับ
ตัวนี้ก็ผ่านมือในห้อยมาแล้วครับ
ครับของประเทศไทยกับเล่าเราพูดหนึ่ง
แม่เพื่อนเป็นสายเพชรอุดรที่พ่อ
สายเพชรอุดร
พ่อคือลุงเพชรเนาะ
แมนครับ
ตัวนี้พ่อมีใบให้บ่ครับ
อ่า บ่มีเล่าเล่ากับบ้านบ่มีแต่เล่าหูจักมองไปมองมาอยู่ถามเราเลยก็ได้ครับ
อ๋อคือควายตัวนี้ออกจากในห้อยร้อยล้านเด้อครับ
ครับ แมน
เจ้าคิงพ่อดำมาก่อน
แมนแมน
ตัวนี้ผมเคยติดตามในห้อยอยู่ครับ
ครับ
ตอนนี้ในห้อยเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆไหมครับ
ครับ
พ่อ ราคาเปิดไว้หลายปานใดเนาะ
เปิดไว้ ยี่สิบห้านึงครับบ่แพง อยากปัน
ยี่สิบห้าคือสองแสนห้าหมื่นบาทเนาะ
แมนครับสองแสนห้าหมื่น ปัน พ่อแม่พี่น้องไปคุ้มฝูงเพราะว่าผมไม่มีเวลาเดี๋ยวนี้ มันยากหลาย ยากจะว่ายากอย่างแน่หรอบัดนี้คน โทษเอากล้วยมาเสื่องให้แน่ผมผมอยู่สาเซิงเศร้าอยู่ชลบุรีพุ่นนะ <laughs> โอ้ย รถเจ้าของก็บ่มีโอ้ยยากแท้ท่านดอก ก็เลย
พ่อ ปกติเขาผสมตัวเท่าไหร่ครับรับรับงาน
สองสองพันห้าครับ สามเทีย
เพื่อน เพื่อนผสมได้จากตัวแล้วครับที่พ่อจำได้
อยู่นี่มาอยู่น้ำผมได้ประมาณสามสิบกว่าตัวนี่แหละ
อยู่กับในห้อยอีกร้อยกว่าตัวเนาะ
ในห้อยนี่ร้อยกว่าบ่มัน ร้อยกว่าพุ่นละอยู่ในห้อยหลายอยู่ลูกเพิ่นอยู่เต็มทงอยู่เนี่ยลูกเล่าเนี่ย เพิ่นผสมสามพันเหมือนได้กี่
พ่อผลงานล่าสุด เพื่อนออกมาแบบใดครับ
ผลงานล่าสุดแข้งขาไงเขาไง เนี่ยหนังดี บ่ว่าตัวถึกตัวแม่
สไตล์คือลุงเพชรมาเลยพ่อเนาะ
แมน
กระดูกไงแข้งขาไงเนาะแล้วก็
กระดูกไง หนาโล
หน้ารอเขาไงเนาะพ่อเออ
ครับหนาโลเขาไงแมน
พ่อขอบางหนารอๆเพิ่นนะครับ พ่อคือสไตล์ลุงเพชรเลยเนาะ
แมน สไตล์ลุงเพชรเล่นล่ะนี่ แล้วเราก็อายุเราก็ท่านได้หลายเนาะ อายุเรายังหน่อยอยู่
แม่นครับผมว่าเพิ่นสิใหญ่ได้หลายครับพ่อ
โอ้หลาย
เพิ่นได้แค่ฟันคู่หนึงคู่ที่สองกำลังเริ่มขึ้นครับ
แมน ครับกูที่สองกำลังขึ้น หัวก็ล้นนั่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 นเห็นไหมนั่น
อืม
หัวก็ล้นน่ะคู่สองนั่น
<laughs> พ่อเชื่องคักเนาะ
แมนหัวก็ล้น
โอ้ยควายไปพี่น้องควายตัวบักใหญ่ครับเชื่องคัก
เที่ยง แมน
พ่อเขานี่ใหญ่คักไหมครับพ่อได้วัดบ่ครับจากนิ้ว
ครับ ห่วยมันหลายอยู่ดิพุ่นนะ
ประมาณเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
พุ่นนะเจ็ดแปดพุ่นละพุ่นนะพุ่นนะฝ่ามือหนึ่งเขาก็จะล้น
เจ็ดแปดเนาะ ครับ พี่น้องครับผมแนะนำเด้อขันพี่น้องมีเมียพันธุ์หลายๆครับ
ครับ แมน
ผมอยากให้พี่น้องเอาไปคุ้มฝูงครับตัวนี้คือพันธุกรรมเพิ่นมาดีครับลูกสายลุงเพชรนะครับแม่เป็นสายเพชรอุดรเพิ่นได้เลี้ยงกระดูกใหญ่และก็เนื้อหนังมาไหมครับพ่อเป็นควายที่สมส่วนและก็
แมน
smooth ครับ
ครับเงา แข้งขาดีแข้งขาไงบ่เลี้ยงลูกลุงเพชรนี่มากหนึ่งจะได้ ผสมเทศกิจเจ็ดพันแปดพันหนึ่งได้หาปีขึ้นหลังบนน่ะก็บ่ได้กักเทีย <laughs> <laughs> บ่ได้ มันบ่ติดกะ ได้เทละหลอดเทละหลอดมันแพงเนาะซุมื้อนี่จักว่าจักหมื่นเนาะหลอดนั่นผสมหลอดบ่มีซ้ำ
เพราะว่าพ่อก็มักสายลุงเพชรมาแต่ใดเนาะ
แม่นมักมันแต่ใดเลย
หลอด
มักแต่ใด
<laughs> หลอดสองสามหมื่นกับผสม
แม่น
บัดนี้พ่อไปพ่อตัวแท้เป็นลูกของลุงเพชรพ่อก็เลยจัดเลยเนาะ
แม่น
อันนี้คือ
เกิดแม่น
พ่อมีหน้าที่การงานที่มันบ่สอดคล้องกับเรื่องควายเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่น
พ่อก็เลยอยากแบ่งปันให้พี่น้องเอาไปดูแลต่อเด้อครับ
แม่นแม่นแม่นอยากให้ผู้เพิ่นมีเวลาเอาไป เป็นพ่อพันธุ์ไปผสมอยู่ฟาร์มอยู่คอกเพิ่น นั่นละแนวที่อยากให้ไปนะ
แม่นครับพ่อส่วนราคานี่
อืม
ได้ทุกราคาเนาะ
ก็คุยกัน
คุยกันเนาะ
ครับมาเบิ่งเขามาเบิ่งมาคุยกันครับ มาคุยกันเบิ่งไว้เป็นจั่งใด สู่ได้ส่ำใด
แม่นครับพี่น้อง
ครับ
ขันพี่น้องอยากได้เด้อ ให้มาคุยกับทางพ่อ พาณิชย์ครับพี่น้องมีเท่าไหร่ครับสู่เท่าไหร่คุยกับทางพ่อเลยมาเบิ้งในสายคอจุงเบิ้งนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ลูกลุงเพชรแท้ได้ครับนี่ บ่มันแอบอ้างเด้อแต่ว่าถามถามในห้อยเราเบิ่ง เลี้ยงจริงอายุกับเราเบิดแล้วครับ
ครับพ่อ
แม่น
พ่อตัวนี้ พ่อคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
ได้แข้งขาลำตัว ความสูงนี่ก็ยังบ่มาบ่มาปานใดก็ ก็เบิ่งเอาแต่ว่าเนี่ยหนังนี่สุดยอดเลย
ครับ
เนี่ยหนังนี่แข้งขาพุ่นน่ะเล็บนี่บ่บ่เคยซุนเลยเด้เล็บอ่ะ ตั้งแต่ใดมาตั้งแต่อยู่กับเราก็บ่ได้ซุนเล็บเลย
เรียบบ่เคยแต่งเลยเนาะ
เล็บดีแห้ง ลูกลุงเพชรนี่เล็บดีสุดตัว
พ่อบรรทงบรรไทยดีคักเนาะ
ครับ
ใครก็ดีครับ
อืมอยากกินหญ้า <laughs> เล็บหญ้า
ผมมักเรื่องนิสัยใจคอเพิ่นแม่พ่อเพิ่นเป็นควายตัวใหญ่ร่างใหญ่แต่ว่าเชื่องคักเนาะ
แม่นครับ งูตัวครับ
เหมาะเด้พี่น้องสำหรับพี่น้องที่มีแม่พันธุ์หลายๆไหมครับเอาตัวนี้ไปคุ้มฝูงนะครับพี่น้องจะลดปัญหาในการทับติดยาก
งูเชื่อง
และการลดปัญหาในการทับเทียมนะพ่อเนาะ
ครับแม่นบ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง ลูกเรานี่เห็นหลายแล้วเลาะหมู่นี่ก็เต็มอยู่
ผมอยากจะให้พ่อทวนประวัติพันธุกรรมและการราคาอีกรอบนึงครับ
ครับ อ่า ลูกลุงเพชรสูงร้อยห้าสิบห้าครับ เอ่อ
เกิดจากแม่สายเพชรอุดรเนาะพ่อเนาะ
เกิดจากแม่สายเพชรอุดรครับแม่น
ราคาเปิดไว้ครับ
สองแสนห้าครับ
พ่อตัวนี้คือจุดประสงค์พ่อ อยากแบ่งปันให้พี่น้องไปคุ้มฝูงเนาะ
แม่น
เพราะว่าพ่อก็มีภาระที่ต้องเดินทางไกล
แม่น
ก็บ่ได้ดูแลเพื่อนเต็มที่นะครับ
ครับมันยากยากยากเติบอยู่ช่วงนี้
เอออยากให้พี่น้องที่พร้อมสุดๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาควายสายเลือดดีๆไปคุ้มฝูงเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่น
จบเลยครับพี่น้อง
ครับ
ครับพ่อคันพี่น้องอยากมาชมตัวจริงนี่พ่อถิ่มที่อยู่และเบอร์โทรให้พี่น้องอีกจักรอบนะครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดห้าเก้าสองสี่ สี่แปดสองสอง พ่อพานิชครับ ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับบ้านคุกเปีย
ครับพ่อ
เชิญเลยนะครับเด้อมาเบิงมาชมเลย มาหนาคอกนี่แหละครับ
ครับ ครับพ่ออยู่นาคอกเนาะ
มาเบิงนะ แมนมาคุยหนาคอกมิ
มาคุยนาคอกได้เท่าใดสู่เท่าใดคุยกันนะพ่อเนาะ
แมน แมนแมนจังมาบอกกันครับ
เพราะว่าพ่อ อยากให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงอีหลีครับพี่น้อง
ครับ
ควายเป็นตัวดี มีประวัติพันธุกรรมชัดเจน
ครับ
ตัวนี้บ่พลาดนะพ่อเนาะ
โอ้บ่พลาดครับ
ครบจบที่เดียว
แมน
เอาพ่อครับอยากจะให้เพื่อนไปกินยาลงน้ำไปเลยเนาะ
ครับ ครับครับ
เขาก็ต้องขอลาพี่น้องแล้วนะครับ
ครับครับ
คลิปนี้ผมหมอต้อมและทางพ่อพาณิชย์นะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ